ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึง สิบ คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า for Business ค่ะ
ที่เราตอบไม่ไหวแล้วนะครับ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์ทุกท่านนะครับว่าสิบคำถามที่เราเข้าได้เอ่อถาม Microsoft เข้ามาบ่อยนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับงั้นผมขออนุญาตเริ่มจากคำถามแรกเลยแล้วกันนะครับ ก็คำถามแรกคือ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับต่างกับ Office สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบเอ็ด ยังไงเอ่ย
อือหือก็ Office สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็น Office ที่ซื้อขาดก็คือซื้อแล้วซื้อเลยนะคะ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็จะเป็นแบบ Cloud Subscription นะคะ หมายความว่าอาจจะมีการอัปเดตฟีเจอร์ล่าสุดอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีมากกว่า Office ด้วยนะคะ เป็นแพลตฟอร์มในการทำงานร่วมกันจะประกอบไปด้วยทั้ง Office Email หรือ Cloud Storage แล้วก็ Microsoft Teams ต่างๆนะคะ ที่ช่วยในการทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้นในองค์กรค่ะ
ครับ
คำถามที่สองนะคะ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ใช้ได้กี่อุปกรณ์
นะครับสำหรับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับจะใช้ทั้งหมดรวมกัน สิบห้า อุปกรณ์นะครับประกอบด้วยเอ่อ พี ซี ทั้งหมด ห้า เครื่องนะครับแท็บเล็ตทั้งหมด ห้า เครื่อง แล้วก็ในโทรศัพท์มือถือนะครับหรือตัว mobile เราอีก ห้า เครื่อง
แต่
แต่จำเป็นต้องเป็น user เดียวกันนะครับสามารถทำงานพร้อมกันได้
นะคะต้องเป็น user เดียวกันเท่านั้นนะคะ เป็นอุปกรณ์ สิบห้า อุปกรณ์ของคนคนเดียวกัน
ครับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตตลอดเวลาไหมครับ
ค่ะ ก็จริงๆ ขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันที่ใช้อย่าง Microsoft Teams หรือว่า Exchange Email อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ต แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว Office ที่เป็น Desktop Application นะคะ จริงๆ ก็สามารถใช้งานตอนออฟไลน์ได้ด้วยนะคะ
ก็คือพูดง่ายๆคือสามารถทำแบบเกือบจะเรียกว่าไฮบริดได้
ใช่
นะครับโอเค
ค่ะ Power Apps กับ Power Automate คืออะไร แล้วก็ถ้าเกิดเรามี License Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยสามารถใช้งานได้หรือเปล่า
โอเคนะครับ Power App นะครับก็คือตัวการที่เราสามารถเขียนแอปพลิเคชันนะครับแบบ Simple สามารถ drag and drop ในการสร้างเป็น Canvas Module ได้นะครับแล้วก็จะมี connector ต่างๆ ที่เราสามารถ integrate กับแอปพลิเคชันภายในองค์กรเราอย่างง่ายดายนะครับรวมถึงทุกๆแอปพลิเคชันภายใต้ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เลยนะครับส่วนตัว Power Automate ก็คือการทำเอ่อ Business Flow Automation นะครับแต่ก่อนเราอาจจะจำเป็นต้องทำ manual process อะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ Power Automate ปัจจุบันนี้เราสามารถ integrate นะครับในการ automate workflow ที่มัน simple นะครับได้อย่างง่ายดายนะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะแบบ
เช่นนะครับเวลามีคนส่งอีเมลมาและมี attachment มาแต่ก่อนเราจำเป็นต้องเซฟเองเข้า
อือหือ
OneDrive นะครับแต่ด้วยความสามารถของตัว Power Automate เนี่ยเราสามารถ connect นะครับ data connector กับตัว OneDrive นะครับแล้วก็ตัวเอ่อตัว Outlook ของเรา โดยที่เวลามีคนส่งอีเมลมานะครับมันจะสามารถ
อืม
automatic save ในตัว OneDrive for Business เราได้ทันทีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
ค่ะหรือว่าอย่าง approval flow ต่างๆที่อนุมัติเอกสารอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
use case ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีก use case หนึ่งส่วนในแง่ของตัวค่าใช้จ่ายนะครับตัว Power App กับ Power Automate เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับถ้าเออองค์กรท่านใช้ตัว Office สามร้อยหกสิบห้า หรือ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อยู่แล้วณปัจจุบันนะครับแต่อาจจะมีข้อจำกัดนิดๆหน่อยๆนะครับเทียบกับตัวที่เราซื้อแยกออกมาครับผม ต่อมาสำหรับคำถามข้อที่ห้านะครับ หลายๆท่านชอบถามมาว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยสามารถซื้อผ่านช่องทางไหนได้บ้าง
ค่ะ จริงๆก็สามารถซื้อผ่านทางหน้าเว็บ Microsoft ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราอาจจะแนะนำให้ซื้อผ่านทางคู่ค้าหรือว่า partner ของ Microsoft เนี่ยจะดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าอาจจะมี service บางอย่างที่เราต้องการด้วย อย่างเช่นการ migrate email หรือว่าการเริ่ม onboard ในการใช้งาน รวมไปถึงการดูแลจัดการในเรื่องของ billing ต่างๆด้วยนะคะ ที่ทาง partner ของ Microsoft เนี่ยสามารถช่วยเข้ามาดูแลได้นะคะ เอ่อเรามีวิธีรูปแบบในการชำระเงิน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ยังไงได้บ้างคะ
โอเคในการซื้อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับจะได้ทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับในแบบแรกก็คือเราสามารถจ่ายเป็นรายเดือนได้นะครับจะเลิกใช้เมื่อไหร่ก็สามารถยกเลิกสัญญาหรือตัว subscription เนี่ยได้ตลอดเวลานะครับส่วนในอีกแบบนึงนะครับสำหรับบางองค์กรที่มองว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยตอบโจทย์ในการทำงานร่วมกันภายในองค์กรเรานะครับบางองค์กรอาจจะเลือกที่เราจะซื้อเป็นรายปีนะครับหรือเป็น annual subscription นะครับซึ่งในขาย annual subscription เนี่ยนะครับเราก็จะมีข้อดีที่เราสามารถแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนเป็น fixed cost ได้เหมือนกันครับผม
ค่ะ แล้วก็จริงๆรายปีเนี่ยก็อาจจะมีเหมือนโปรโมชั่นอะไรพิเศษที่ทำให้ราคาเนี่ยถูกกว่าเป็นรายเดือนด้วยนะคะ
โปรโมชั่น
อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงเวลา
ครับผม
ค่ะ
สำหรับคำถามข้อที่เจ็ดนะครับเรามักจะมีคำถามเข้ามาจากทางบ้านค่อนข้างเยอะว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยสามารถซื้อแบบ Mix and Match Plan ได้หรือเปล่า
ค่ะ ก็ตอบว่าได้นะคะ จริงๆ คือองค์กรหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี plan เดียวกันทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็นเหมือน basic
อือฮึ
หนึ่งร้อย คน หรือว่าเป็น standard อย่างละ หนึ่งร้อย อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าแต่ละ plan เนี่ยจริงๆของ Business ก็คือมีข้อจำกัดว่าไม่เกิน plan ละ สามร้อย user ค่ะ
อืมครับ
เลือกเลือกใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละ plan ได้เลยนะคะ
ครับ
คำถามข้อต่อไปนะคะเป็นคำถามที่ถามมาเยอะเหมือนกันว่าแล้วตัว สามหกห้า Business เนี่ยแตกต่างกับ Microsoft สามหกห้า Enterprise ยังไง
โอเคนะครับสำหรับคำถามข้อนี้นะครับก็อย่างที่พี่พรเรียนในเรียนในคำถามข้อที่แล้วเลยว่าในแง่ business กับตัว enterprise plan นะครับตัว business เนี่ยเรา limit อยู่ที่ไม่เกิน สามร้อย user นะครับในระหว่างที่ตัว enterprise เนี่ยเราสามารถเอ่อไม่มีจำกัดนะครับในแง่ของตัวจำนวน user กับอีกข้อหนึ่งที่หลายองค์กรมักจะตัดสินใจในการใช้นะครับก็คือเรื่องของในแง่ของตัว security นะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบก็คือว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Enterprise Plan เนี่ยมักจะมี security ที่มีความ advanced นะครับมากกว่าที่กับตัว business แต่ก็ต้องเรียนว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Business Premium นะครับก็มีตัว security feature นะครับที่เพียงพอสำหรับองค์กรที่ไซส์ขนาดไม่เกิน สามร้อย user เหมือนกัน
ค่ะ
เรามาสู่คำถามข้อที่เก้านะครับก็หลายองค์กรนะครับค่อนข้าง concern เหมือนกันเนื่องจากการใช้ Microsoft สามร้อยหกสิบห้าเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้อยู่บนคลาวด์นะครับเก็บข้อมูลอยู่บนคลาวด์หลายองค์กรเลย
ค่ะ
concern ว่าการที่เก็บข้อมูลอยู่บนคลาวด์เนี่ยในแง่ในมุม privacy เนี่ย Microsoft เรามีกระบวนการนะครับในการ protect ข้อมูลของลูกค้ายังไงบ้าง
ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า Microsoft เราเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ security แล้วก็ privacy มากๆนะคะ แล้วก็เราจะไม่ได้มีการแชร์ข้อมูลของลูกค้าโดยปราศจากความยินยอมจากลูกค้านะคะ ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่ว่า you control your own data นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวช่วยหรือว่าเครื่องมือ resource ต่างๆนะคะ ซึ่งจะสามารถเข้าไปดูได้ใน Trust Center ของ Microsoft นะคะ ว่าเราจะ comply กับ standard ต่างๆ อย่าง ไอ เอส โอ จี ดี พี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ยังไงนะคะ ก็คำถามข้อสุดท้ายนะคะ เราจะใช้งาน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อย่างไรให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นไปอีก
โอเคนะครับสำหรับทำไงให้ใช้สามารถให้ปลอดภัยนะครับง่ายๆเลยนะครับข้อแรกแนะนำว่าสำหรับทุกองค์กรนะครับอยากให้เปิดฟีเจอร์นะครับ multi factor authentication หรือการยืนยันตัวตนมากกว่า หนึ่ง ขั้นนะครับนอกเหนือจากแค่ username password เราอาจจะมีการสแกนลายนิ้วมือนะครับสแกนใบหน้า หรืออาจจะใส่เป็น โอ ที พี นะครับ one time password ทำให้ในแง่ของการเออเช็คเรื่องของสิทธิ์นะครับหรือ user ในการเข้ามาทำงานในองค์กรเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
หรือไม่ว่าจะเป็นบางองค์กรนะครับที่มีตำแหน่งผู้บริหารนะครับหรือเอ่อ user ที่มีความสำคัญนะครับทาง Microsoft เราเองก็แนะนำให้ user กลุ่มนี้ใช้แผนที่สูงขึ้นไปนะครับที่มีตัว security feature อย่างเช่นตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Business Premium ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
และนี่ก็คือตัวเอ่อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Business Plan นะครับที่ทุกท่านได้เห็นแล้วว่าตัว Basic ตัว Standard และตัว Premium เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมในแง่ของตัว Business Premium นะครับที่เมื่อกี้ผมเรียนว่ามี Security Feature มากมายนะครับมาอยู่ในโซลูชันที่บอกเลยว่าจบภายในแผนเดียวนะครับหากท่านใดสนใจนะครับแนะนำให้ลงทะเบียนต่อในการฟังเวิร์กช็อปในแง่ตัว Security Feature ต่างๆนะครับงั้นก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับ session นี้ขอบคุณครับ